สวัสดีครับ พบกับ Kitchenmall Channel ครับผมและตัวเครื่องนี้นะครับเป็นรุ่น The Best เลยนะครับของเครื่องจ่ายน้ำหวานนะครับ ที่ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมใช้กันนะครับ วันนี้ผมเอาตัว 4 โถ 9 ลิตรนะครับมาให้ลูกค้าดู ตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 โถนะครับ 1 โถเนี่ยสามารถบรรจุได้ถึง 9 ลิตรเลยนะครับ 9 ลิตรเลย ลูกค้านะครับตัวนี้มันจะมีตัวคอมเพรสเซอร์นะครับทำความเย็นที่มีแหล่งกำเนิดนะครับมาจากสเปนใบพัดสามารถทำให้ตัวน้ำครับไม่ตกตะกอนทำให้น้ำดู fresh ดูใหม่อยู่ตลอดเวลาครับผม ตัวเครื่องนะครับเป็นทำมาจากสแตนเลสนะครับรูปทรงสวยงามหรูหราเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ ตัวแก้วขนาด 20 ออนซ์นะครับลองกด 1 โถดูว่าแก้วขนาด 20 ออนซ์เนี่ยมันจะออกมาได้ทั้งหมดกี่แก้ว โดยที่แก้วตัวนี้นะครับที่ผมใส่น้ำแข็งไว้ หรือลูกค้าบางท่านอาจจะใส่เป็นพวกไข่มุกใส่น้ำแข็งหรือว่าจะกดน้ำต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง test แค่โถเดียวนะครับ ผมกดใช้แก้วขนาด 20 ออนซ์นะครับ ได้ทั้งหมดจำนวน 28 แก้ว ตัวเครื่องนี้นะครับเหมาะสำหรับในการประกอบธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านชาบูปิ้งย่างหมูกระทะนะครับ หรือว่าตอนนี้นะครับที่กำลังนิยมเลยนะครับ จะเป็นตัวพวกชานมไข่มุก เป็นบุฟเฟ่ไข่มุกครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องยังใช้งานง่าย ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ สามารถคืนต้นทุนให้เราได้รวดเร็ว และตัวเครื่องยังสามารถใช้งานได้ยาวนานอีกด้วย และทั้งหมดนี้นะครับคือเครื่องจ่ายน้ำหวานที่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว 12 ลิตร 3 โถนะครับ ซึ่งรุ่น 12 ลิตรเนี่ยเราจะมีตั้งแต่ 1 โถ 2 โถ 3 โถนะครับ อย่างรุ่นตรงกลางเนี่ยที่เห็นที่ตัวโถเนี่ยนะครับจะเป็นรุ่น 18 ลิตรนะครับ 2 โถของทางร้านเราก็มีตั้งแต่รุ่น 1 โถ 2 โถ แล้วก็ 3 โถนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวที่มีโถมากกว่า 18 ลิตร หรือ 12 ลิตร เราก็จะมีตัว 20 ลิตร และ 50 ลิตร ทางด้านขวาที่เห็นอยู่ วิธีการใช้งานก็จะเหมือนตัว 4 โถ 9 ลิตรเลย จะมีแค่ปุ่มเปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ เป็นสวิตช์เปิดเครื่องแล้วก็ทำความเย็น แล้วก็มีตัวอีกสวิตช์หนึ่งจะเป็นตัวสวิตช์ใบพัดนะครับของแต่ละโถ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งซื้ออยากเข้ามารับชมสินค้าอยู่ที่หน้าร้านนะครับ ID Line ของทางร้านนะครับ ใส่ตัวแอดนำหน้านะครับ แล้วพิมพ์ว่า Kitchenmall หรือโทรที่ 088-097-4901 ส่วนเว็บไซต์ผมจะลงไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ หรือว่าตรงลิงก์ด้านล่างสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ครับผม Kitchenmall Channel ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ